ใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ของดีๆให้ทุกคนได้กินกันนะครับ
อย่างวันนี้จะมีรสชาติอะไรที่แบบพิเศษมาด้วย
มีเมนูครับมีเมนู The Whole Chicken ครับ
อ่า
จะเป็นไก่ที่คัดมาหลายส่วนครับ ให้ทุกคนได้กินกันแบบอย่างคนนี้ชอบส่วนนี้คนนี้ชอบส่วนนี้ก็จะกินได้ทุกส่วนเลยครับ
อืม อืม เออปีที่สองแล้วยังไงบ้างครับ
อะไรครับ
ปีแรกเลยไม่ใช่แฟนในบางก็
พอเราเป็นแบบว่า
เออ
แบบ FC ไก่แล้วพอเขาเลือกเรามาอะไรเงี้ยเป็น FC ประชาชนแล้วเรารู้สึกยังไงเออ
เออ
ก็ดีใจครับดีใจมากๆ เพราะว่าจะมีหน้า
อ่า
standee พวกเราสองคนยืนอยู่แบบว่าในสาขาบอนชอนเลยรู้สึก
เออ อืม
เขินตอนแรกก็เขินเขินนิดนึงอะแต่ว่าตอนหลังก็แบบว่า feel แบบว่าเพื่อนกินไหมอะไรเงี้ยมีหน้าเราอยู่อะไรเงี้ยเออ
เขินไหมแบบเวลาพอจะเข้าร้านปุ๊บเห็นหน้าเราก่อน
เรียน
เขินเขินวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตที่ Impact มาครับแล้วที่ Impact มีบอนชอนอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยก็เลยเดินผ่านไปเอ้าหน้าเราสองคนนี่หว่าอะไรเงี้ยใช่
เต็มละ
เจมส์ล่ะครับ
ครับก็เหมือนกันครับ <laughs> เวลาเดินผ่านบอนชอน
ก็เขินเขิน
ก็จะมี standee นี่แหละครับ แล้วก็ เวลาเข้าไปอย่างเงี้ยพนักงานก็จะชึบเอ้าเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอ๊ย
เออ
เห็นทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
คนต้องรู้กันหมดเลย
อะไรนะครับ
ในพนักงานก็ต้องรู้กันหมดเลย
ใช่ครับหน้าเราอยู่ตรงนั้นนะครับเขาเห็นหน้าเราเข้าไปจริงๆก็น่าจะตกใจกันอยู่
ใช่
แล้วปกติเวลาเราเข้าบอนชอนเมนูโปรดเราอะไรกันบ้างเอ่ย
อ่า
ผมชอบกินบอนชอนฟรายครับ
อ่
เออ
ใช่เพราะมันเป็นเฟรนช์ฟรายที่ไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายร้านอื่นๆ
า อ่า
เพราะมันจะมีผงมีแบบสูตรอะไรของเขาที่ทำให้กลมกล่อมแล้วทำให้กินกับอะไรก็เข้ากันครับ
แล้วแสดงว่าไม่กลัวอ้วนเลยใช่ไหมเออ
เออไม่เคยคิดจะคุมน้ำหนักอยู่แล้วครับ
อ่าเอาของโค้ชล่ะ
อ่าโค้ด
ก็ปกติก็จะสั่งไก่ทอดอยู่แล้วแต่ว่าเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำเมื่อกี้แนะนำไปแล้วบนเวทีอะไรเงี้ยคือบูเดจิเกะครับเป็นแบบว่าหม้อไฟเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะมีผักมีเส้นมีเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
เพราะเราชอบกินผักใช่ไหม
แล้วเราก็แบบ
ใช่ก็เลยชอบกินอันนั้นนะ
ถ้าสมมติว่าเปรียบเราเนี่ยเป็นแบบเมนูหรือเป็นอะไรในบอนชอนเนี่ยเออ
โอบอชอน
อ่า
เราเป็นอะไรกันดี
เป็นอะไรกัน
มันจะได้น่ากินน่ากินอะไรอย่างเงี้ย
โหยากนะ
เออ
น่ากินน่ากินเหรอ
เออ
ซอสไหมเป็นไก่
เป็นซอสหรือเป็นไก่หรือเป็นโค้ด
เป็น the whole chicken ไง
The whole chicken
อะไรนะ
เป็น the whole chicken
เนี่ย
เอ
เพราะว่า
อ๋อ
อ
มันมีหลายส่วนใช่ไหม
อ่
อ่า
เราก็มีหลาย
า
ไหล
หลายอะไรหลายอะไรแล้ว
บุคลิก
อ่
อ่
หลาย
า
า
อย่างที่ให้ทุกคนได้
หลายอย่าง
แซ่บด้วยไหมแซ่บด้วยไหม
ดูกัน ซึ่งอร่อยและแซ่บทุกอัน
อ่า
อ่า
เออ
โอ้โหเลิศว่ะ
โค้ด
ครับ
เก่งว่ะ
หนักหนักแล้วเราหนักแล้วหนักแล้ว
งานหนักแล้วเพื่อน
หนักแล้วผมเหรอ
แล้วพอแล้ว
คาดหวังแล้ว
ผมเปรียบเสมือนบูเดชิเก
อ่าเอ้
อ๋อ
เพราะ
ย
เพราะ
เพราะ เพราะอะไร <laughs> เพราะว่าผมชอบกินเพราะครบเครื่องครบเครื่องเป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นซอสอะไรนะซอสฮอต
อ่า ซอส
เออ
ใช่เพราะเป็นคนเผ็ดเผ็ด
เพราะว่าเราเป็นคน อ๋อ
อ่า
เผ็ด
เผ็ด อ่าอย่างนี้นี่เอง
เผ็ด เออ
ฝากหน่อยนะ
ฝากฝากครับ
ฝากให้แบบว่าแฟนๆมากินเพราะว่ามันมีเมนู lucky fan ใช่ป่ะคะ
แล้วก็ฝากกิจกรรมด้วย
อืม
ฟน
ใช่ครับก็จะมีเมนู Lucky Fan ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครสั่งเมนูนี้นะครับ จะได้มีส่วนลุ้นที่จะได้มา Exclusive Party กับพวกเรานะครับ ก็จะเป็น Event Private ประมาณ 30 ท่านที่จะได้เข้าร่วมในอีเวนต์นี้นะครับ
เออ
ก็จะเป็น feel อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นมาก ๆ ครับ ก็อยากให้ทุกคนลองซื้อมากินแล้วก็ลุ้นไปที่อีเวนต์แล้วเจอกันนะครับ
นะ
นั่นแหละก็เดี๋ยวเตรียมเขาเรียกว่าอะไรอะเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมีแบบว่า
แอปด้วยเนอะ
อาจจะมีโชว์หรือว่าอาจจะมีอะไรให้ทุกคนได้ได้สนุกกันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชวนแฟนๆโหลดแอป
โหลดแอปพลิเคชันด้วย
อ๋อแล้วก็มีแอปใช่ใช่มีแอปพลิเคชัน
อ่า
Bonchon ครับก็จะเป็นแอป เอาไว้ใช้ดูสิทธิพิเศษดูแบบว่าเมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีกิมมิคตรงที่มันจะมีโฮโลแกรมครับเป็นเขาเรียกว่า AR หน้าเราอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูมันจะขึ้นใน Twitter IG ครับก็สามารถไปเล่นเล่นดูได้ครับ
ได้ และที่สำคัญเมื่อกี้เนาะเหมือนที่แบบเปิดมาเห็นแค่แววต
แวบ
แวบหนึ่ง
า
อ๋อใช่
TVC ของเรา
อย่างนั้น
ช็อตนั้นน่ะผมเล่นนานมากเลยนะเห็นแค่ดวงตาอาจจะง่ายใช่ไหมผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าตามันไม่ลืม <laughs> ตามันตาลืม
ลืมมันไม่ตาตามันไม่ลืม
ลืมตาม
ลืมตา
ตอนนั้นมันไม่ลืมตาพอดี
ลืมตา
ตา
เหรอแล้วลืมไปไหนเราเอาไว้ที่ไหน
อะไร ก็เอาไว้แถวๆนั้น
อะไรอีก อ่า
เออ
<laughs> อะไรโอเค
มันยากยังไงอะคะมันยากยังไงอะ
เอางง อะไรครับ
ดวงตามันยากยังไง
ก็คือมันต้องลืมให้มันแบบว่าเหมือนกินไก่แล้วมันแบบว่าเผ็ดมันอร่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยยากหน่อย
นึกว่าต้องมีเงาใครอยู่ในดวงตา
ในนั้นในดวงตา
ก็ไปดูดีๆว่ามีใครอยู่ในดวงตาหรือเปล่า
อารีบายนิดนึงตอนที่สะดุดเมื่อกี้ใน TVC สะดุดจริง
สะดุดจริงไหมหรืออ่า
เรื่อย
สะดุดจริงหรือแกล้งสะดุด
อ่า
เป็น acting ครับอยากให้ทุกคนได้ได้
ไม่แต่ว่าเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
acting
ผมแสดงเก่งใช่ไหมล่ะ
เรา
ใช่แสดงเก่งมากแนบเนียน
เอา stage ตรงนั้นมา
ขอบคุณมาก
แสดงเป็นตัวเอง
ขอบคุณมาก
เออ
ผมแสดง
เจมเฉลยด้วย
เออ
ฮะ
เจมว่าวัน
เจมส์เฉลยมา
ขอฟังจากเจมส์ครับ
หรือ acting หรือจริง
เออ สะดุดจริงหรือว่า acting ครับ
คุณอยากรู้กันเหรอ คือมันเป็น
เออ
acting ที่ผสมความจริงแล้วกัน
อ่า
ก็คือในบทเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วเล่น
อ่า
แต่ว่าโฟร์ททำออกมาได้เหมือนจริงมากๆ
เหมือนมาก
จริง
เล่นได้เนียนปะ
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีนั่นเองนะครับ
การแสดง
เออ
ด้วย inner แบบ method
ก็
แต่ก็ยังจำ
ไม่ method โอ้ย method acting จากโฟร์ทณัฐวรรธน์ให้เป็นโฟร์ทณัฐวรรธน์
ไม่ตอด
อ่า
อ่า
เออ
เอ๊ะ
เอ๊ะอ่ะเดี๋ยว
งง
เขาชื่นชมใช่ไหมเขาชื่นช
เออ
<laughs> เขาน่าจะ
ม
เขาชมเขาชม
ชมละมั้ง
อ่า
โอเค
เออ
อ่ะงั้นถามถึงงานของเรา
อ่ะ ต่อนะแสดงความยินดีกับ
งาน
อ๋อครับผมใช่ใช่
ศิลปิน RISER ทั้งสองท่านครับ
ครับผม
ยังไงครับ
เป็นยังไงคะ
ก็วันเมื่อวานนะครับที่เพิ่งไปประกาศว่าเราสองคนเป็นศิลปินใน
อ่า
Riser อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีใจครับที่ จะเป็นในเวอร์ชั่นศิลปินอะไรเงี้ยผลิตผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เหมือนสานฝันเราไหมคะทั้งแบบเจมีไนน์โฟร์ทที่แบบเราอยากจะเป็นแบบขึ้น stage เป็น ศิลปินกัน
ใช่
ขนาด
ก็สานฝันนะครับเพราะว่าImpact ก็สานฝันเราไปแล้วใช่ไหมเจมีไนน์
ใช่แล้วโฟร์
นั่นแหละก็แบบว่าเป็นความฝันก็เป็นความฝันของเจมีไนน์ด้วยความฝันของผมด้วยที่ได้ ได้ลองทำอะไรแบบใหม่ๆดูอะไรเงี้ยครับก็เป็นศิลปิน
อ่ะเจมส์พูดนิดนึงค่ะเกี่ยวกับการที่แบบว่าจะได้เดบิวต์เป็นศิลปิน
ครับ
เป็น
แล้ว
ครับก็ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วนะครับทุกคนครับก็
ศิลปิน
เวลาไปงานหรือว่ามี festival หรือว่ามีอะไรก็โปรดรับรู้ไว้นะครับว่าผมชื่อว่าเจมีไนน์และผมเป็น ศิลปินของ
ศิลปิน
Riser เป็นนักร้องเป็น
โอ้
คนเท่คน cool นะครับ
อ่า
ศิลปินท่านหนึ่งแล้วต่อไปนี้
ศิลปินท่านหนึ่ง
ใช
ใช่แล้วเราก็จะมีผลงานเพลงให้ทุกคนติดตามกันมาอย่าง
่
เออ
มากมายหลายหลายเวอร์ชันหลายแบบเลยครับ
อ่า
หลายสไตล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
งั้นแอบถามก่อนเลยว่าแบบอยากขึ้น
เออก็
stage ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยในฐานะศิลปินขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
เออมีไหม
โอ้อยากขึ้น stage ไหนอะครับ
เพราะผ่านอิมแพคมาแล้ว
เออ
อยากขึ้น Impact อีกรอบหนึ่งครับ
รอบหนึ่ง
เอา
ใช่
วันไม่ไปราชมัง
ไปราชมัง
เออ
มังมะ
เลยเหรอโอ้โห
ว่า
ถ้ามันได้ก็ดีครับ
เออ
<laughs> ใช่ถ้าแฟนคลับอยากไปก็ดีครับใช่แต่ว่า
เออ
stage ที่อยากไปเหรอก็มีหลายๆรายการที่อยากไปอะไรเงี้ยอย่างเช่นT-Pop Stage ก็อยากไปครับใช่อยากไปเราไปลองดู
เออ
นี่ไงเดี๋ยวคุณปล่อยเพลงใหม่แล้วไปเลย
อะไรเงี้ย ใช่
เออ
ลองแล้วนะ
ครับวอนมอนนะครับที่โปรดิวเซอร์นะครับก็
เออ
จ้างไปอยู่ T-Pop Stage ได้นะครับผม
เออแต่เดี๋ยว
ครับผม
อ่ะแล้วตัวเจมส์ล่ะเจมส์อยากไป
ก็จะ
stage ไหน
ครับผมเหรอครับ ผมอยากไป โคเชล่าครับ
โอ
เออ
้
อยากไปโคเชล่าอยากไปราชมัง
อ่
อยากไปโคเชล่า
เออ
ฝั
า
ราชมัง
นสูงไว้ก่อน ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงครับ
เออ
อ่า
แล้ว
เออ
ไปไม่ถึงก็
ถ้าได้ไปเนี่ย
แล้ว
อย่าว่ากันนะครับ
อ่ะแล้วถ้าได้ไปเราอยากจะพูดอะไรบนเวทีเลยแนะนำตัวยังไง
แนะนำตัว my name's Gemini
เราต้องยังไงซ้อมน้องซ้อมตรงนี้
นี่
เออ
คำชื่อว่า Gemini จะได้เผยแพร่ไปสู่สาธารณชนโลกนะครับ
อ่า
อ๋อ
แต่นั่นมันโคเชล่าเลยนะมันต้องมีแบบ
โอเชล่าเลยนะเออ
คำพิเศษยังไงหรือเปล่า
อ้าวเห็นไหมมิลลี่ยังไปได้เลย
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมโคเชล่า
ใช่
เจมีไนน์โฟร์ก็ต้อง
เราจะแบบพูด
เห็น
ไปได้เช่น
เนาะ
ไหมคนไทยก็ไปได้
เดียวกัน
ใช่เจไม่ได้ทั้งคนทำไมจะไปไม่ได้
ใช่ยังไงเราจะพูดยังไงดีวันนั้น
คุณโฟร์ททำยังไงแนะนำยังไง
อะไรนะ
อะไรครับ
ฉ่ำฉ่ำสับสับ
อะไรครับ
แบบใหม่แบบสับแนะนำตัวเออ
จับจับสับสับอ๋อนี่คือเรากำลังคิดสคริปต์ไป
ฉ่ำฉ่ำแบบ ฮัลโหล
เออใช่เราคิดสคริปต์
โคเชล่าแล้ว
เออ
ล่วงหน้าอ่ะฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
โอ้โห จริงเหรอครับ
อืม
ขอให้ได้ไปก่อนได้ไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวสคริปต์จะตามมา
คิดไม่ออก เออ
แนวเพลงที่บอกว่าเมื่อกี้จะมีทั้งเพลงช้าเพลงเต้นกันเป็นยังไงบ้างทำไมแต่ละคนเลือกเป็นแบบมาเวนี้กัน
เพลงเร็ว
มาเวนี้ใช่ไหมครับก็ที่จริงอ่ะมันจะปล่อยไม่ใช่เพลงเดียวหรอกครับปีนี้ก็อาจจะปล่อยหลายเพลงเหมือนกันแต่ว่าก็จะ อ่า ไม่อยาก spoil เยอะก็จะมีเพลงที่เร็วบ้างเพลงที่ช้าบ้างมีหลายรสให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยอย่างผมเพลงแรกก็จะเร็วๆหน่อยก็จะมีความสนุกอะไรเงี้ยเป็น เพลงที่แบบว่า ถ้าทุกคนฟังอ่ะจะสามารถร้องตามได้ครั้งแรกเลยเพราะว่ามันติดหูผมมากเลยตอนนี้ผมอยากร้องออกมาแต่ว่า
ลองสิ
เออ
ร้องร้องหน่อย
ร้องเลย
ร้องเลย
สักนิดนึง อ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำไม่ต้องร้องหนึ่งคำในนั้น
หนึ่ง หนึ่งคำ
หนึ่งคำใน
คุณอยากให้ผม spoil
หนึ่งคำในฮุกอ่ะมันไม่มีใครรู้แล้วหนึ่งคำเอง
ช่วย
เก็บผ้าเช็ด
ด้วย
อ่า
ว่าแล้ว
อาจจะเป็นเพลงนี้
เออ
ช่วยคำว่าช่วยอ่ะ
เออ
ช่วยช่วยสัก
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วครับโอ้ย
ช่วย อ่าจะเป็นช่วยอะไรช่วยด้วยหรือว่า
อ่า
ช่วยช่วยฉันที ก็ลองเดากันดูถ้าใครเดาถูกอาจจะไปกดไลค์
ช่วยอะไรนะคะ
ช่วยอะไรนะคะ
สักอย่างจุดจุด
<laughs>
ช่วยอะไรนะคะทุกคนต้องไปเดานะคะ
แต่ว่าเห็นว่าถ่าย MV ไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายไปแล้วครับผมมันถ่ายไปแล้วใช่
มี teaser ออกมาแล้วด้วย
ดีเซลออกมาแล้วด้วย
เล็กๆออกมาละ
อ๋อใช่ครับใช่จะปล่อยวันที่ 20 นี้ครับกาปฏิทินไว้นะครับผมก็จะให้ทุกคน20 กุมภาครับ
อ่า
อันนี้
ชื่อ
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อ
เพลง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
เพลง
อ๋อชื่อเพลงว่าเทคะแนน
อ๋อ
ภาษาอังกฤษคือ
Candidate ครับ
อ๋อ
ก็เธอเป็น Candidate ของฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บอกใครคะ
บอกใคร
บอกเธอ
อ่า
หมายถึงบอกเธอกว้างๆ อันนี้ จิ้นเลยไหม
แล้วอย่างเจมอะคะเจม
ครับ
เออ
เตรียมตัวยังไงบ้างระหว่างนี้
ครับตอนนี้เป็นอยู่ใน process การ ทำดนตรีใหม่อยู่ครับ เพราะว่า ผมอัดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการถ่าย MV ขึ้นมา แต่มีเช็คแล้วนะว่าคิวไหน แต่ว่า ตอนนี้เพลงยังไม่เสร็จเพราะ ผมอยากแก้อะไรนิดนึงครับ ก็ ให้มันมีความเป็นตัวเองขึ้นมา ใช่ก็อยาก ให้ทุกคนรอติดตามนะครับด้วยความที่ผมเรื่องมากหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ ผลงานอาจจะออกมาช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าจะพยายามออกมาทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ
แสดงว่า
ทำไมถึงเริ่มเป็นเพลงช้าเหรอ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพลงเร็วมาหมดแล้ว เป็นเพลงที่มี mood ที่ ค่อนข้างที่จะ upbeat นิดนึง
เออ
ซึ่งอยากเปลี่ยนตัวเองบ้าง เพราะว่ามุมมอง ของผมในเพลงเพลงนี้ที่มันเป็นเนื้อเพลงออกมา มันเคยเกิดขึ้นกับผมจริงๆ แล้วผมอยากเล่าสู่เพลงนี้ครับ
มันจะเป็นมีสิทธิ์ที่เป็นเพลงที่เจมแต่งตามไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังแต่งไม่เสร็จนี่แต่งไม่เสร็จครับ อันนี้เป็นเพลงที่พี่แอมแต่งครับ
อ๋
โอ้
อ้าว spoil เลยทีนี้
อ
เฮ้ยงั้นอย่างนี้แสดงว่า
spoil แล้วรู้เหรอว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า
เฮ้ย
ก็มีมัน
เออ
อ่า
เออหนึ่งคำ
หนึ่งคำในท่อนฮุก
เอาหนู
เออ
โดนบ้างแล้วโดนแล้วอ่ะ
อ่ะ ตืดตืดไล่ไปคุณอะไร
ขอโน้ตที่ถูกต้องเลยค่ะ
ฮะ
ไกล
เออมาเป็นโน้ตด้วย
เออ
อ่า
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือเรามีส่วนร่วมเยอะมากเลยใช่ป่ะเจมเรามี
อืม
ครับ
ส่วนร่วมเยอะมากเลยไม่ว่ามาจากแบบเนื้อที่แบบมีเกี่ยวพันกับตัวเองด้วยหรืออะไรพวกนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับใช่ใช่จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดใน ผลงานเพลงต่อจากนี้ครับเพราะด้วยความที่เราเป็นศิลปิน RISER แล้วนะครับก็
ศิลปินท่านหนึ่ง
การที่จะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกไป ก็อยากให้มันเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุด แล้วก็ให้คนฟังได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วก็มีมุมนี้นะมุมนี้นะ
งั้นแสดงว่าจริงๆคือเราอ่ะแบบชอบมีโอก จะเขียนเพลงเองด้วย
แต่งเพลงเอง
ถ้าเราเคยทำ
กำลัง ทำอยู่ครับแต่ว่าต่อจากรายการของพี่โตเลยครับตอนนั้นพี่
อ๋อ
อ๋อ
โตขึ้นมาให้แล้วแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแววที่จะไปต่อได้อะไรพี่โตก็จะคอยช่วยอยู่ครับก็
เออ เออ
รอติดตามแป๊บนึงนะครับตอนนี้ได้ไฟล์เพลงมาแล้วแต่ว่าขอไปอัปเกรดก่อนนะครับ
อย่าง
เออจะ
นี้คือแบบว่ามีโอกาสจะแต่งเพลงให้คนข้างๆบ้างไหม
โอ้
แต่งเพลงให้คนนะคะ
เออ
แต่งเพลงที่ตัวเองแต่งมาแล้ว <laughs> ยังไม่มีเวลาจะแต่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ
เออเริ่มแบบทำ
เชี่ยวชาญแล้วไงเออเริ่ม
อ่า
อ๋อเชี่ยวชาญแล้ว
เชี่ยวชาญ
อ๋อ
เดี๋ยว
คุณอยากได้เปล่าเพลง
เออ
อะไรนะคุณจะแต่งให้ผมเปล่าเดี๋ยวผมขอร้องเพลงที่คุณแต่งได้ไหมอ่ะมันเป็นเกียรติมากเลยอ่ะได้ไหม
เกลียดมากจังเลย
เจมีไนน์จะมาแต่งเพลงให้โฟร์ทว้ายเขินนะเนี่ย
ไว้เขินนะเนี่ยด้วย
เออว่าเออ
เออ
ไว้มีเวลาครับถ้ามีเวลาก็จะพยายามดูนะครับ
เออ
ครับ
อ่ะค่ะ
เพลงหน้าของโฟร์ทจะเป็นเพลงช้าบ้างแบบว่าเห็นโฟร์ทมีแต่เพลง
ริง
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทนะครับ
แฟนๆจะได้มีโอกาสฟังโฟร์ทร้องเพลงช้าไหม
อ่ะคุณมีเพลงร็อกแล้ว
ที่จริงอ่ะใช่
ยังมีเพลงเอาอะไรวะเอ้ยไม่ใช่อยู่เฉยๆก็น่ารัก
น่ารัก
เออ
เออ
ที่จริงอ่ะผมอยากร้องเพลงช้ามากแต่ว่า พี่แกงส้มเขาก็วางว่าว่าควรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะมีแน่นอนเพลงช้าเพราะว่าผมเป็นคนชอบเพลงช้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจากเพลงที่ผมชอบไป cover อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเร็วเพราะว่า
อยากเต้น
อยากให้ทุกคนอยากเต้นอยากให้ทุกคนเห็นว่าว่าผมเต้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเต้นเต้นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยาก
อ่า
เออ
ให้ ไปดูกันเพราะว่าเต้นเยอะมากเพลงนี้
จ้ะ
อ่าฮะ
เยอะที่สุดในชีวิตผมแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ใช่
โอ้
เพลงมาแล้วปีนี้แฟนๆคาดหวังคอนเสิร์ตได้เลยไหม
อ่
อืม
มันมีคนแอบไป
า
spoil ว่าคอนเสิร์ตเจมโฟร์อะไรยังไงปีนี้
ขึ้น
เออ
จะมีนะอะไรแบบ
ขึ้นอยู่กับแฟนคลับไปแหล้วครับ
หาตัวช่วยหาตัวช่วย
เออหาตัวช่วย
ใช่นั่นแหละขึ้นอยู่กับแฟนคลับไปแหล้วครับว่า
เออ
อยากดูไหม
เออ แต่ว่ามีคนมีพิรุธเนาะมีคนมีพิรุธนิดนึง
เออมีพิรุธ
มีพิรุธเหรอครับ
มีพิรุธนิดนึง
ใคร
เลิกลากเลิกลาก
ไม่มีครับ
เออ
ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลย
ไม่คือจริงๆอะคอนเสิร์ตอะมันมีทั้งปีอยู่แล้ว
อืม
เราไปงาน นู้นอย่าง Big Mountain ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต
แต่ศิลปินไล
ให้
เป็น festival
เซอร์
เออ
ศิลปินอะไรยังไง
จากศิลปิน
เฮ้ยนี่ไงคอนเสิร์ตล่า
เราก็ต้องเป็นแบบว่า stage
อ่า L L L ใช่
LOL
LOL
อันนี้มันประกาศไปแล้วใช่ไหมฮะ
นี่
เออ
ก็ L L กำลังจะไปได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็มีคอนเสิร์ต
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์คอนเสิร์ตอาทิตย์อ๋ออาทิตย์หน้าไป
จะมีไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเจแป
ญี่ปุ่นใช่
น
Happy Weekend
อืม
Happy Weekend
อยู่วันไหนครับ
ผมอยู่วันสุดท้ายครับ
วันสุดท้าย
เอา
ใช่
ครับผมอยู่วันแรกเลยครับ
เป็นสายไหน
อ๋อ
ใช่
เป็นสายไหนตัวตึง
อะไรครับ
ตัวตึงไหมเราวันสุดท้ายพอตัวตึง
ตัวตึง ตึงมากเลยครับตัว <laughs> สายตัวตึงครับมันเป็นสาย dance
เอออ๋อ
ก็จะได้เห็นแบบว่าเต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
โจ เออ
อาจจะไปโชว์เพลง
ตอนนี้เขาผันตัวแล้ว
อาจจะไปโชว์เพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
อ๋อมันปล่อยแล้วนี่ว่าไปที่นั่นเลยใช่ไหม
เออปล่อยแล้วเออ
อ๋อโอเค
อ้าว spoil แล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มีเพลงใหม่
ตกใจ
เดี๋ยวอุ๊ยอยากโชว์ให้แฟนๆไทยเห็นเหมือนกัน
เออนี่
เอออยากโชว์
แต่ว่า
แต่คุณจะไปโชว์ที่นั่นที่แรกเลยปะ
ไม่รู้จะมี น่าจะใช่ครับแล้วไปโชว์ที่นั่นที่แรกเพราะว่าเตรียมของไปเซอร์ไพรส์
นี่
เซอร์ไพรส์ด้วย
แฟนๆ
ด้วย
ใช่ก็สามารถติดตามได้ทวิตเตอร์หรือว่าจะบินตามไปก็ได้นะ
เออ
ถ้าอยากไป
สวยปะล่ะ
แล้วของเจมีไนน์นะคะ
วันไหน
ผมอยู่วันแรกเลยครับ
วันแรกเลย
เป็นสาย
ใช่
สาย
ร้อง
ใช่
ร้องสาย
สาย
อะไรนะครับ
ร้อง
ร้อง
สายร้องเหรอ
อ๋อเขามีแบ่งเป็นสายเลยเหรอครับ
ใช่เพราะออฟจุมพลบอกวันที่สองเป็นสายทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
ฮะ
ไม่ใช่
เขาบอกออฟจุมพล
เขาจะสาย entertain อย่าไป ว่าเขาอย่างนั้น
อ๋อคือวันแรกคือสายร้อง
เออ แต่ร้อง
วันที่สองคือสายทำอะไรไม่ได้
ไม่ไม่
สายอะไร
แต่ entertain
อย่าไปว่าเขาสาย
สาย
entertain สาย
entertain
entertain
เอ็น
เออ
สายวันที่สามอ่ะคืออะไร
สาย dance ไง
นั่นสายแดน
สาย dance อ๋อคุณมาสาย
dance
dance แล้ว
เอ อ
มีใครบ้างอุ้ยจ้า
ใช่ก็เพลงใหม่ผมเนี่ย
อุ้ย นี่แต่ dance ดู step เขาดิ
ไม่ธรรมดา
ไหน step คุณเป็นยังไง
step เออ อ๋อ
feel ไมเคิล
ได้นะ
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะ
เออ
ไมเคิลโฟร์
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะ
ผมอยากเต้นแล้วเนี่ยใช่
อ่ะของคุณล่ะร้องยังไง
ครับ ของผม
<laughs>
โชว์พลังไงร้องอ่ะ
ของผมเป็นสายร้องใช่ไหม
ใส่ร้องใส่ร้อง
เออ
ก็ หวังว่าจะร้องเพลงได้เพราะให้ทุกคนได้ฟังกัน
ก็พอเหรอ มีอะไรอีกอ่ะ
ให้มันเหมาะสมกับสายร้องนะครับ
เออพลัง
ใช่ใช่แต่ว่าบอกเลยว่าสายร้องเนี่ย จะไม่ใช่มีแค่ร้องแน่นอน
อ่า
เพราะว่า
ว่าอะไร
ดนตรีก็จะมา
อืม
อ่า
เต้นก็จะมา
อ่า
จะบอกนะว่าคุณจะเล่นดนตรีในคอนเสิร์ตอ่ะ
entertain ก็จะมา
อ่ะ
ไม่รู้
อ่า
อ่ะ ซีรีส์หน่อย
น่ารักนะเออ
นี่ถามเรื่องซีรีส์นิดนึงเห็นว่าแบบ
ซีรีส์หน่อย
ครับ
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว
ใกล้ปิดกล้อง
ใช่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
<laughs> เหนื่อยมาก
เออคือมันยังไงตอนนี้อัปเดตอะไรไปถึงขั้นไหนหรือหนักอะไรขนาดไหนกับการถ่ายของเรา
หนัก ก็ถามว่าหนักไหมเหรอก็หนักอยู่นะครับ
ที่เราได้ถ่าย
โอ้
เออ
ก็
ไม่หนักอยู่หนักมาก
โอ้เหรอ
หนักหนักเออใช่
เออ
แต่ว่าเราจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าอะไรไปที่ค่าย
ใช่
ทุกคนน่าจะได้เห็นกันในทวิตเตอร์กันแล้วว่าเรามีไป location นู้น location นี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ซึ่ง location นู้น location นี้ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่ เรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้มีพล็อตเรื่องอ่ะ มันจะสนุกมากๆเอ้ยไม่อยาก spoil
โอ้โห spoil
ใช่แต่ว่า อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เกินครึ่งทางแล้วถ่ายไปเกินครึ่งทางแล้ว
ไม่ได้ใบ้แต่บอกว่าผมกลับมาจากค่ายนั้นน่ะแผลผมเต็มตัวเลย แล้วแบบว่ามันถ่ายเลิกดึกไงครับผมต้องไปว่าบุกด่าฝ่าฟันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความรักที่ผมมีต่อ ไอ้
กองทัพ
กองทัพใช่
เรา
เกือบแล้วนะเกือบ
เฮ้ยเกือบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วนะเออ
อ่า
โอเค
ถ้างั้นอ่ะเออเอางั้น
อ่ะ งั้น
ให้ฝาก
ฝากเลยค่ะฝากอ่ะ
อ่ะ
ฝากผลงานของเราแล้วก็ฝากคู่เราสองคนด้วย
ครับฝากเรื่องยางลบสื่อรักด้วยนะครับ
เฮ้ยเขียนรักด้วยยังลบ
ไม่ใช่
5 4 3 2อ่ะ
<laughs> อ่า โกเมตาไซ ฝากด้วยนะครับเขียนรักด้วยยางลบ MyLoveMixUp นะครับก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ฝาก
อืม
เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับใกล้ปล่อยแล้วก็วันที่
เพลงใหม่
20 นี้นะครับชื่อเพลงว่าเทคะแนนนะครับผมก็ฝากด้วยนะคร
คัรับ
บ
อ่ะ
เจมส์ครับ
เทคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
เกมของเรา
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
คุณอย่า spoil สิเฮ้ยมันไม่สนุก
อ้าว
ของเราฝากเลย
โอเคโอเค ส่วนของผมฝากผลงานได้ไหมครับ
อ่ะได้
ฝาก ก็นี่แหละครับ ซีรีส์ครับ แล้วก็ภาคศิลปินก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ครับ แล้วก็ ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากครับ <laughs> ก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะมี
อัน
แฟนมีตตามต่างประเทศครับ อย่างเดี๋ยวที่จะถึงนี้จะมีไปญี่ปุ่นครับ ก็ ถ้าใครติดตามมันได้ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบอนชอนครับบอนชอนที่พวกเราเป็น brand ambassador ครับกันทั้งสองคนครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ